ไป
ไป
จะมาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
บรรยากาศดีด้วยเด้อ
จะพาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวิ่งไปเรื่อย
โอ้ยสวยสวยสวย ดูภูเขาสิ เฮ้ย วันนี้เราจะไปน้ำตก
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์ แต่อยู่ไหนไม่รู้เรายังหาป้ายไม่เจอ
ไม่เคยไป ยังหาทางไปไม่เจอไม่เคยไปเหมือนกัน
ใช่ มันมีป้ายบอกทางมาแล้วอยู่ดีๆป้ายบอกทางก็หายไป
ใช่ แล้วก็วิ่งทางมาเก่าเรื่อยเราเข้าภูเขาแล้วน่าจะใกล้แล้วล่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดจะมีอะไรนะจะมีน้ำตกก็ต้องมีภูเขาก่อน
ถูก
โอ้เรามีภูเขาอยู่ข้างหน้าแล้ว
คิดว่างั้นใช่ไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะหาเจอไหมน้ำตกเนี่ย
ได้เราไม่ได้หลงทางนะ เราวิ่งไปตามทางถ้าทางมันตันเราก็หักรถกลับ
อืม
แล้วไปหา
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
อ่า โอ้ยทางสวย
แสดงว่าเขามันกับเกี่ยวกันนั่นเลยอ่ะ
ใช่
อยู่ไปก่อนมาตั้งเป็น10 ปีไม่เคยมาเลยนะ
เนี่ยแหละนี่ตัดสินใจมาวันนี้
ได้ขับรถป่าก็ลงมา
แต่โอ้โหยน่ากลัว
โอ้โหมีน้ำลงจ้าด้วย
โอ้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  ไม่มือถือจะตกคนก็จะตกรถเนี่ยแหละ นี่ไงน้ำตก
ฮะ บ้าเหรอ
<laughs> โอ้ย เฮ้ยไหวปะเนี่ย
ไหวไหว
ดูดูรถดูรถ โอ้ยจอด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 เดี๋ยวหนูลงเดี๋ยวหนูลง
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว
เราลงด้วย
เข็นเถอะ
เดี๋ยวเข็นก่อนเข็นก่อนเดี๋ยวรถก่อน
ลงลงลงเราลงด้วย
อ่ะหนูลงมาช่วยกันเข็นลูก
เอาลงมาเชิญเข็นเชิญเข็น
หนูเอาตัวหนักเลยมา
เอายัง
อ่ะคนละข้าง อืม ที่จริงลงมาไม่ต้องเข็นรถก็ขึ้นได้แล้วนะ
ไม่ต้องเข็นขึ้นได้ขึ้นได้ไม่เป็นไร บ๊ายบาย
เฮ้ยรอด้วย ป๊าป๊า อะไรวะเนี่ย เดินเหนื่อยแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้ย เหนื่อย อ้าวแล้วนี่คืออะไรตรงนี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนสำนักสงฆ์หรือเปล่าไม่รู้แค่เขียนว่าทางออก
ก็เมื่อกี้ป้ายเขาก็บอกว่าอะไรนะพุทธอุทยานใช่ไหม
เออมันไม่ใช่อ่ะ
น้ำตกบัวสวรรค์
ยังไม่ถึงมั้ง
เราพอเข้ามา ป้ายก็หายไป
ใช่หายไป หนุนบัวขามาทำไมกัน
อ่ะเป็นต่อขึ้นรถครับ
มันก็ไม่ได้ชันเท่าไหร่นะแต่ก็พอมันหนักขึ้นไม่ไหวเมื่อกี้นี้ก็แผ่ไปเข้าขอบแล้ว
<laughs> แค่ลงก็ขึ้นได้แล้วไง
เออ ไปกันต่อไปกันต่อ
เหนื่อยละอ้วน
เราเติมมันเราเต็มถังแล้วเราไม่กลัว
ไป เต็มถังก็หมดได้นะถ้าทางไกลอ่ะ
ใช่
อ้า
เมื่อกี้เข้าเกียร์ผิดเนี่ยตอนอยู่จังหวะนั้นลงไปถึง เกียร์ว่างไงพอเกียร์ว่างมาสับเกียร์หนึ่งมันไม่มีแรงขึ้นมา เร่งเร็วเกินมันก็จะหลุด
ไปต่อ
ดูทางเหมือนแบบอ๋อนี่ที่พักดงคำสีเงิน
นี่ไงนี่ อ๋อแต่ไม่ใช่พุทธอุทยานบัวสวรรค์นะ
อุ้ยมีบ้านปลูกสวย
เราก็ต้องไปตามทาง
ใช่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันทางเราวิ่งกลับ
จะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่ วันนี้เราจะมากันแบบว่า แบบดั้งเดิมเลยไม่ใช้ GPS ไม่ใช้อะไรเลยเป็นการมา
โอ้ยทางลงก็น่ากลัวนะ
ลงนาแล้วแถมเราวิ่งจากแรงด้วย
ดูดิเป็นต่อจับรถด้วยนะลูก
ลงแกต่ำลงแกต่ำ
อุ้ยน่ากลัวขอลงรถก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยากสิ
โอ้ อะไรเอาลงแกสอง
เราก็ทิ้งเราหรอก
โอ้ยชันมากเลยก็จะทิ้งได้ไงเรามาด้วยกัน
ค่ะป๊าป๊าจะทิ้ง ดูดิโอ้ย
โอ้โห
เราดูทางขึ้นค่ะ
ลงแล้วก็ขึ้น เข้าไปขวาแล้วกัน
โอ้ย ไหวไหม
ไหวไหว ค่อยๆไต่ขึ้นมา เหมือนวิ่งเข้าป่าเข้าดงเข้าบ้านเขาเหลือก็ไม่รู้
เออใช่อะดิ
แล้วยังมีป้ายทางที่เป็นไอ้นี่อยู่
เราต้องลองถามใครเขาไหมอะ
เราไม่เอาหรอกเราก็ลองไปเรื่อยๆ
ฮะ ไม่ถามเลยเหรอ
มันไม่มีแยกไงเราลองวิ่งกันดีกว่าหลงทางเราก็ว่ากันไม่มีหลงหรอก ถ้าไม่เจอเราก็ถือว่าเรามาสำรวจเส้นทางใหม่ใช่ไหมล่ะมาในทางที่เราไม่เคยมา
<laughs> เออเออก็ได้
เออล่ะดูดิโอ้โห มีหมาต้อนรับเต็มเลย
มา ไป
มันคงงอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราวันนี้เราจะไปถึงน้ำตกบัวสวรรค์ไหม
ใช่เราจะไปไหนก็ไม่รู้
สวยมาก
โอ้ยมันเหมือนอยู่ในหุบเขาอะ
อาย
ทางหน้าไปทางลูกรังแล้วตกลงจะยังไง
มันน่าจะหมดแค่นี้เปล่าเราต้องถามใครแล้วล่ะมั้ย
เออแต่ยังมีเสาไฟใหญ่ๆวิ่งเข้าไปอยู่นะ
เหรอ
เออ
จะไปเหรอ
แต่เราไม่เดิน
เนี่ยทางมันเป็นทางดินแล้วนะ แหมรถเราก็ซาเล้งด้วยนะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไร โอ้โห
เฮ้ยไป
เขามีป้ายด้วยที่นี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนสิ
ที่นี่
บ้านไร่ชายเขาอ้าว บ้านนี้กูรู้จักนี่
ฮะ ใครอ่ะ
เพื่อนกันไง
อ๋อ
ญาติกันนั่นแหละญาติกัน โอ้เขาบอกอยู่ตรงหน้าเขาหลังนี้เองบ้านไร่ชายเขา
อ๋อ บ้านพี่ที่ไปขายผักกันเหรอ
ใช่ใช่
แวะดิแวะทัก
เออเดี๋ยวก็แวะ
ถามด้วย
เออเดี๋ยวแวะทักดีกว่า
เอออยู่เปล่าไม่รู้
ไม่รู้โอเคไอ
เจอบ้านเพื่อน้โดยไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> มาหลงทางด้วย เมื่อกี้ 400 เมตร อ๋อ400-500 เมตรเดี๋ยววิ่งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาขึ้นไปได้ใช่ไหม ขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับเดี๋ยวเราวิ่งไป
อันตรายไหมอ่ะ
ถ้าไม่หลงก็ไม่อันตราย ถ้าไม่หลงนะ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปดูหลงก็กลับ
ไปด้วยกันไหม <laughs> มีคนนำทาง
ไม่เป็นไรน้องไม่อยู่บ้านไป
เอาปะ
เพื่อนเรา
ขอบคุณค่ะ
พอดีเพื่อนเราไม่อยู่เพื่อนเราไม่อยู่ โอ้
โอ้ลูกแม่
ไหลเลยลงล่างลงล่าง ไปเลยแม่ โอ้ยประมาณ400-500 เมตรทางลูกรังเดี๋ยวเราวิ่งไป
อืม ป่ะ
ไปกันต่อ
เขาบอกว่าอีกประมาณ400 เมตร
ได้ไม่อันตรายเลยถ้าไม่หลง
แม่ <laughs> มาพูดงงๆนะมันมีให้หลงด้วยเหรอ
เฮ้ยก็ไม่แน่ทางอาจจะแบบมันดูแล้วมันก็คงเป็นทางที่แบบ ก็แรกเลยนะไม่ได้ทำมาให้ใครเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
หรอเขาบอกเข้าไปได้อ่ะก็น้องบอกเข้าไปได้
ไม่มันก็เข้าไปได้ไงก็เหมือนเนี้ยเหมือนทางชาวบ้านเขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยไง
หรอ รู้เรื่อง
เรือ โอ้ยที่นี่ห้วยยางไม่เป็นไร
อ่าฮะ นี่คือช่องอะไรอ่ะ
ช่องอะไร
ไม่ใช่
ช่องอะไรก็ไม่รู้
ช่อง ของแถมขนมไม่ใช่เหรอ
เออใช่ ไม่เป็นไรโอ้โหดูทางดูทาง แม่ น่าจะมาหาโอเนย่าไกลไปหน่อย
<laughs> มันจะมีไหมเซเว่นในเนี้ย
คงไม่มีหรอก
โอ้โห นี่ถึงแล้วนี่นะคะป้าย
ไปอยู่นี่
อุทยานอะไรเนี่ย
พุทธอุทยานวัดน้ำตกบัวสวรรค์
อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางอ๋ออยู่ในพื้นที่เดียวกัน
แนวเขตเป็นแนวเขตของเขา
อ่าฮะ
แล้วนี่มันเขตห้วยยางแล้วนี่ไง
นี่ค่ะ ดูทาง โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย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 
ยเป็นต่อจับรถไว้ดีๆนะลูก
ไม่รู้จักทางด้วยโอ้โห
กลัวโทรศัพท์จะตกจังเลย ดูถนนด
ไม่เป็นไรนะมีญาติอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยถ้าเดือดร้อนมาเดิน400
ิ
เมตรไปให้ญาติช่วยกัน
โอ้ย แล้วเมื่อกี้ก็บอกเขาไปแล้วนะว่า ตามด้วย
ตามด้วยนะถ้าเกิดไม่ออกมาแล้วออกมาทัก
ดูดีดูดี
เหมือนเขา
อุ้ยแต่มันมันเย็นมากเลยนะเข้ามาตรง
อุ้ยนี่ถ้าเกิดมีน้ำมาใส่ผ่านไม่ได้นะเนี่ย
เออ หนูลงก่อนไหมหนูว่าหนูต้องลงอ่ะ
ได้ไปได้อยู่เดี๋ยวเลี้ยงเกียร์หนึ่งขึ้นไม่ได้
แต่เรารู้สึกว่าไม่ไหวนะ
หรอ
แต่เรารู้สึกอยากลง
เดี๋ยว อ่ะลงเถอะต้องลง
ต้องลงแล้ว
เอ้ย
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว
เต็มหน้าเราเลย
ว้ายว้ายว้าย
แล้วระวังระวัง
นี่ดูทางค่ะ
ไม่ไปดิ
อ่ะไป
เอาลง
อ่ะต้องเข็นด้วยไหม ไม่ต้องเข็นก็ได้ไม่เข็นนะขึ้นได้ เราลงกันสองคนก็100 กว่าโลแล้วอ่ะ โอ้ ดูดิสวยมาก
โอ้ยนี่ถ้าฝนตกมาไม่ได้เลยนะ
ใช่
เหมือนทางเมื่อกี้ก็น้ำ
โอ้โห
ใส่ดีลูกเดี๋ยวเจ็บ
ข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้าแล้วมั้ง
เออ
ก็เหนื่อย
ไป คนเหนื่อย <laughs>
โอ้เป็นวัด
มี นี่
โอ้ มีหน้าถึงไม่ค่อยมีใครมามันเข้ามาลำบากอย่างนี้นี่เองทางแคบด้วย
แล้วเราจะไปจอดตรงไหนอะ
โอ้ยมีคนเข้ามาเหมือนกันเนี่ยมีรถแท็กซี่ด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย้
โอ
มา
เดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นด้วยกันเหมือนมีร้านที่มีรถเขาจอดอยู่โอ้
ไหนน้ำตก
ฮะ
น้ำตก
โอ๊ย
โอ้โห
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
สรุปว่า
สรุปว่าโอ้โห
วันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ
ขึ้นไม่ได้ไกลแล้วก็
ใช่ใช่
ป่าค่อนข้างทึบแล้ว มันติดเขตแดนด้วย
ใช่เรามาเจอหลวงพ่อนะหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากจะมาต้องมาเช้าเช้า เลย
เพราะว่า เดินเท้าเนี่ย ถ้าคนขึ้นเก่งๆหลวงพ่อก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยก็ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ถ้ามือสมัครเล่น <laughs> อย่างเงินต่อเด็กอย่างเงี้ยอาจจะต้อง2 ชั่วโมงครึ่ง
ใช่แล้วก็ต้องเตรียม อาหารเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาให้พร้อม
ผ่านเตรียมอะไรไปพร้อม เพราะนี่คือเป็นแบบเขาเรียกธรรมชาติดั้งเดิมที่ยังไม่ถูกทำลายไม่ถูกบุกรุก
ใช่
แล้วทาง
ใช่
มันเป็นป่าทึบเนี่ย
ใช่
คือถ้าเกิดคนมีประสบการณ์จะเข้าใจถ้าเกิดคนไม่มีประสบการณ์จะไม่รู้เลยเงาของป่าเนี่ยทำให้หลงทางได้ง่ายมาก
จริงแล้วก็ช่วงนี้ถ้าหลงทางก็คือข้ามเขตแดนได้เลยนะไปพม่าได้เลย
โอ้ยเหมือนนึกถึงซีรีส์วันนั้นเลยนะไอ้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะ
เออใช่
วิ่ง พอเลี้ยวแยกผิดก็หลงไง
ไม่แล้วก็ต้องหนึ่งคือต้องเตรียมมา อันนี้ไม่ได้นะคะรองเท้าแตะสำหรับเราไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า
โอ้ไม่ได้เลย
เชี่ยวชาญเนาะ
ใช่แต่ปลาหมึกก็ได้นะปลาหมึกเชี่ยวชาญอยู่
อืม เหรอ
ประสบการณ์สูงโอ้ยแต่เดี๋ยวนี้แก่ขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย
นั่นต่อเดินไหวไหมเนี่ย ถ้าจะมาก็ต้องมาแต่เช้าแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่
โอ้ยสองชั่
วันนี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อน
วโมงกว่าสมมติตีเป็นแบบว่าเหมือนเป็นต่อเด็ก2 ชั่วโมงครึ่งนี้ยังไม่ได้เผื่อนั่นด้วยนะจริงๆควรจะต้องเผื่อไปประมาณ3
อืมอืม
ชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวเราชวนเพื่อนเราที่ชอบเดินป่ามาด้วยเนาะ
สามกับ อืมเฮ้ยสงสัยไม่ไหวแล้วมั้ง เดินแค่นี้รู้สึกเหนื่อยแล้ววะ ตายแล้วไม่ใช่โปรละ
แต่หนูรู้สึกไม่เหนื่อยเลย
เลย คุย
คุยจริง <laughs> อุ้ยมีม้าด้วยอ่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นขี้ม้าอยู่ไง
อ๋อ นี่นะคะ
อันนี้มันเขตอุทยานวัดไงมันเลย
เมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าแค่10 กิโลถัดจากนี้ก็ ข้ามเขตแล้ว
ใช่ข้ามเขตไปพม่าแล้ว
ใช่ สวยมากอะเราอยู่ที่นี่ตั้งนานเราไม่เคยมาเลยเนาะ
ใช่นี่ยังไม่ทางเข้านะถ้าเกิดเดินทางเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นเข้าเนี่ยเป็นแนวป่าทึบๆไปตรงนี้เหมือนเขาถางออกมา
ขึ้นตรงนู้นปะทางขึ้นนะขึ้นตรงนู้นปะ
ไม่ตรงนู้นมันเขตเฝ้าระวังแนวกันไฟของอุทยานเขา
อืม อืม อันนี้เหมือนจะเป็นเขตเดียวกับอุทยานอะไรนะน้ำตกห้วยยางอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ ถูกก็นี่อยู่ห้วยยางไง
อืม ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน
เดี๋ยวไปว่าพักกันก่อน ผมพอเดินขึ้นก็คงเดินเข้าป่าขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
นี่มาเป็นต่อ
โอ้หลายตัวเลย ลูกม้าลูกม้า
<laughs>
นึกได้ออกแล้ว
ว่า
เมื่อกี้ตอนที่เราพูดอะที่หลานบอกอะ
เออ
ก็บอกว่ามันก็ไม่อันตรายนะถ้าไม่หลงอ๋ออาจจะหมายถึงว่า
<laughs> ใช่ ใช่
ตอนแรกที่ว่าเราเข้ามาอาจจะหมายถึงว่าเราจะขึ้นไปน้ำตกมั้ง
อืม
ก็เหมือนขึ้นไปน้ำตก แล้วก็ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลานก็เลยอาจจะบอกน้องก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดไม่หลงก็ไม่อันตราย
นี่อะไรลูกมากินนมหรือเปล่า
<laughs>
น่ารักมากเลยอย่าเข้าไปใกล้นะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวนี่เราเดินไปนู้น
ฮัลโหล
อ๋อลูกม้ากินนมจริงด้วย
น่ารักอะเป็นต่อดูดิ นู่นมีอีกสองตัวตัวนั้นก็ลูกม้าเหมือนกันปะ
น่าจะลูกม้าแหละ
ลูกม้ากับแม่ม้าปะตรงนั้น
น่าลูกม้าทั้งคู่มั้ง
เหรอ
ไม่เห็นมีนมเลย นี่ตัวนี้มีนมตัวนี้แม่ม้า
อื มลูกม้ากับแม่ม้า
อ๋อหน้าลูกม้าสามตัวเลยมั้งเพราะว่ายังไม่ได้ใส่สายอะไรไง
อุ้ย
แม่ม้าเขาใส่สายแล้ว
อ๋อ
ใส่สะพายเขาเรียกสะพายแรงแบบไม่รู้นี่เรียกไม่ถูก
อืม
แก่ไม่จริงไม่เคยอยู่
<laughs> ตัวท้องเบ้อเร่อเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่เอ้ยอยู่ท้องอีกหรือเปล่า
เหมือนท้องอีกหรือเปล่า หรือกินเยอะช่างมันเถอะ
นั่นสิ ก็ไม่รู้กัน
<laughs> เรื่องของมัน
อ๋อก็ตอนแรกเราคิดว่าแค่ขับรถมาแค่ตัวน้ำตกมันทำไมดูอันตรายอ๋อมันต้องเดินขึ้นไปอีก
อืม อืมใช
เหมือนเราไม่เคยมาเราก็ไม่เลยรู้ว่าตอนแรกก็ยังงงว่า
่
เหมือนน้องบอกอะไรว่าทำไมแบบถ้าเกิดไม่หลงก็ไม่อันตราย <laughs> อะไรงงอ๋อพอทีนี้รู้แล้วเพราะอะไร
จ้าเดี๋ยวเรา มาไหว้พระกันก่อน นี่
แล้วกลับแล้ว
ใช่
ล้มเป้าหมายเพราะว่าโอ้โหมันเป็นทางธรรมชาติเป็นป่าธรรมชาติจริง
อืมแต่ว่าเราก็กลับไปฟิตร่างกายก่อนนะคะ
ๆใช่เพื่อความพร้อม
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำตกแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยมัน ต้องพร้อมอ่ะเพราะเราไม่รู้อะไรเลยมันไม่มีทางบอกไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรเลย
เออจริง ใช่
มีหน้าเราว่าเราเคยเห็นป้ายนานแล้วแต่ว่าบางทีเรานั้นก็ไม่เคยเห็นมีใครเขาโพสต์ที่ว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่แต่ว่าน่าไปมากเลยเนาะน่าไป
มาเที่ยวน้ำตกบัวสวรรค์ ใหญ่ละเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับโอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ป้าหมึกด้วยนะครับบ๊ายบัาย
คร บบ๊ายบายเป็นต่อ